ได้ทองด้วยนะครับสำหรับคนที่ทำเรื่องภายในหนึ่งวันนะครับได้รับรถได้รับทองกลับบ้านด้วยนะครับใครนะครับที่อยากได้คูปองธนบัตรนะครับมาหาผมได้เลย สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เต็นท์รถยนต์กอริลล่าคาร์นวนครนะครับในวันนี้อยู่กับผมเซลภูมิรถที่เรามารีวิวในครั้งนี้นะครับนั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยครับ Civic นะครับ Honda Civic Fc 1.8 EL นะครับคันนี้ปี สองพันสิบหก นะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวเซลภูมิพาไปดูนะครับไฟก็จะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับพี่มี light guiding มาให้ตรงนี้นะครับพร้อมกับไฟตัดหมอกมาให้ตรงนี้เลยนะครับกระจังหน้านะครับลวดลายโฉบเฉี่ยวมากนะครับมาพร้อมกับกระจังหน้านะครับโครเมียมนะครับตัดด้วยสีดำนะครับแล้วก็ตัดกับสีของตัวรถแบบนี้เลยนะครับในส่วนของล้อแม็กนะครับก็จะเป็นล้อแม็กอัลลอยนะครับขนาด สองศูนย์ห้าทับห้าห้า นะครับขนาดล้อนะครับ อาร์ สิบหก นะครับคันนี้จัดให้เลยมาดูในส่วนของด้านในกันบ้างดีกว่า เรามาอยู่ในส่วนของด้านในเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมบอกเลยว่าด้านในกว้างขวางมากนะครับมีอะไรบ้างหนึ่งเลยคือปุ่มนะครับเป็นระบบแบบ Start Stop Engine นะครับกุญแจแบบ keyless สองดอกเลยอ่า พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยก็จะเป็น multi function ทั้งสองฝั่งเลยนะครับฝั่งซ้ายนะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับรับสายวางสายนะครับผมเพิ่มเสียงลดเสียงได้อีกด้วยนะครับก็คันนี้นะครับก็จะมี Cruise Control นะครับฝั่งขวามือหน้าจอ ที เอฟ ที นะครับหน้าจอแสดงผลแบบ ที เอฟ ที นะครับตรงนี้นะครับตรงกลางนะครับก็จะเป็นหน้าจอ ทัชสกรีนนะครับขนาด เจ็ด นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ได้อีกด้วยนะครับสำหรับคันนี้ อ่า ระบบเกียร์นะครับก็จะเป็นระบบเกียร์แบบออโต้แบบนี้เลยนะครับมีเบรกโฮกับ เบรกมือแบบไฟฟ้าอีกด้วยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับผม เบาะนะครับก็จะเป็นเบาะหนังนะครับสีดำนะครับแล้วก็จะมีเบาะปรับไฟฟ้านะครับจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าให้อีกด้วยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับสะดวกสบายมากเลยเดี๋ยวเราไปดูเบาะหลังกันบ้างดีกว่านะครับว่ามันจะกว้างมากน้อยแค่ไหน ในส่วนของด้านหลังนะครับผมบอกเลยว่ากว้างขวางมากๆเลยนะผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับยังรู้สึกว่านั่งสบายมากเลยมีพื้นที่ใช้สอยเหลือๆเลยนะครับมีที่วางแก้วน้ำให้นะครับสำหรับคันนี้นะครับพร้อมกับ seat belt นะครับอำนวยความสะดวกได้ครบคันเลยนะครับสามารถใส่ที่นั่งเด็กได้อีกด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับในส่วนของด้านหลังของเจ้า
Okay.
Civic เอฟ ซี คันนี้นะครับจะสังเกตง่ายๆเลยว่าครับว่าเป็นตัวของ เอฟ ซี นะครับจะมีไฟนะครับด้านหลังแบบบูมแรงแบบนี้เลยนะครับมีหลอดฮาโลเจนนะครับคันนี้นะครับผมบอกเลยว่ามีไฟดวงที่สามนะครับติดมาให้ตรงนี้เลยนะครับไฟเบรกดวงที่สามนะครับพี่ อ่ามาดูกันมากดีกว่านะครับว่าจะกว้างแค่ไหนนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าเปิดง่ายมากนะครับ นี่เลย นะครับภายในนะครับกว้างขวางมากเลยนะครับพี่สามารถจุนะครับถุงก๊อฟนะครับหรือว่ากระเป๋าก๊อฟนะครับได้ถึง สามสี่ ใบเลยทีเดียวนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับพี่ อ่านะครับ นี่จุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับคันนี้นะครับมีกล้องนะครับ ของเดิมนะครับผมจากตัวรถเลยครับตัว Civic เอฟ ซี นะครับมีกล้องมองหลังมาให้อีกด้วยนะครับคุ้มค่าเรื่องความปลอดภัยจริงๆนะครับอ่ะมาดูราคาของเจ้าตัวนี้กันดีกว่านะครับว่าจะคุ้มค่าแค่ไหนสำหรับค่าตัวของเจ้าตัวนี้นะครับ Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด EL คันนี้ปี สองพันสิบหก นะครับราคาของเจ้าตัวนี้นะครับอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับมาจากคลิปของผมนะครับได้รับส่วนลดไปสูงสุดถึง สี่หมื่น บาทนะครับยังไม่พอได้ทองด้วยนะครับสำหรับคนที่ทำเรื่องภายในหนึ่งวันนะครับได้รับรถได้รับทองกลับบ้านด้วยนะครับใครนะครับที่อยากได้คูปองต้นบ้านนะครับมาหาผมได้เลยนะครับเซลล์ภูมิ สูงสุดถึง ห้าพัน บาทด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับฝากช่องทางการติดต่อไว้สักนิดหนึ่งนะครับ Facebook Fanpage ของเรากอริลล่าคาร์นวนครนะครับ line ของเรา แอส ไอ กอริลล่าคา G O R I L A C A R นะครับผมเบอร์โทรของร้านนะครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด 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 นะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับผมเซลล์ภูมิก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพจเต้นรถยนต์กอริลล่าคาร์ของเราด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ